สวัสดีครับมื้อนี้กวางออกลูกอีกแล้วครับแต่ว่าทายบ่ทัน บ่รู้ว่าออกตอนไหนแต่ว่าเห็นเห็นตอนเพิ่นกินน่องงัวน่องน่องกวางเว้าผิดตื่นเต้นครับ
เย้
เห็นเห็นเพิ่นกินน่องกบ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 เลยผมนำหาลูกไปใส่ลูกไปอยู่ไปอยู่ฟังพุ่นนะครับ
ลูกไปอยู่ฟังคนเฉยว่ะ
มันออกได้เด้อครับนี่ตะข่ายแบบนี้เด้ออันตรายครับต้องเอารุ่นนั้นสองเมตรเด้อตะข่ายเด้อครับรุ่นเมตรแปดสิบนี่อย่าใส่ ผมนำหาบักโดนครับนี่ น่องเพิ่นอยู่นี่ ผมมานี่ครับนี่กินน่องเห็นครับตาเลยครับกินน่องนี่ครับนี่น่องเพิ่นอยู่นี่ครับ นี่
เออ
น่องเพิ่นกินให้เพิ่นกินครับนี่เพิ่นจะแข็งแรงบัดนี้
นี่ค่ะตอนนี้เจ็ดโมง
ตัวลูกเพิ่นมาอยู่ทางนี้บัดนี้
เจ็ดโมงนิดๆของเช้าวันอังคารที่เก้าค่ะเพิ่นออก
ผม ผมย่างอ้อมหาเป็นยี่สิบนาทีบ่เห็นครับ
เออ
ผมย่างอ้อมหานั่น
เฮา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 มาเห็นนี่ตอนนี้คือเฮาถ่ายคลิปที่เจ็ดโมงกว่าเพิ่นกำลังกินน่องค่ะพี่น้อง
ก็สิออกกัน
ของ เช้าวันอังคาร
ที่ที่สามที่สี่เนี่ยแหละครับน่าจะได้อยู่แล้วครับที่สามที่สี่
เอ่อ เช้าวันอังคารค่ะ
เพราะว่าเขามาก
อังคารที่เก้ามกราคมหกเจ็ด
ขอผู้ได้ครับไปเอาอยู่พุ่น
ได้ได้บักเทิกได้น้องโอวันตินหรือน้องเอิญจ้า
น้องเอิญครับน้องเอิญ
เย้
น้องเอิญนี่คือตัวตัวผู้นะครับเนาะ
เอ้าโตแม่เหรอเนาะ
โตครับเบ้าพิษ
<laughs>
อันนี้คือบักอินดี้ครับครับ
เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งนะคะพี่น้อง
ตัวนี้เหลือแรกต่อไปกับที่ตัวนี้ละคือนะครับ
เออเป็นลูกของน้องอันหูแวงแม่งกระเบียจ้ะหูแวงหยักมันสิมีสองตัวหูแวงแม่นะ อันนึงแวงตรงอันนึงแวงหยักมามามาค่ะพาพี่น้องไปเขาไปเบิ่งเร็วๆ หลังจากมือว่านเกิดเจอเหตุร้ายเนาะค่ะหมาเขาคอกมื้อนี้เขาก็มีข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะ
หมู่บ้านแบ่ตายไปตัวนึงครับ
มือว่านแบตาย
เอาแต่เอากล้วยให้เพื่อนครับนะครับ มาครับขอมาครับ
ได้ยังมาฝาก
เข้าไปก้อนผมเลยครับเพราะว่าซุปนี้ไม่ขี้กวนเข้าไปก้อนเลยครับ
ตะเอ
เข้าไปนะครับ
เอวานี่แม่ใหม่ค่ะ
นี่แหละครับเนี่ย เอาลูกเอาเนี่ย เพื่อนนี่เชือกนี่แหละครับเนี่ยมาเลยเห็นเพื่อนว่ากินอันน่องวันนี้ผมนำหาลูกเพื่อนไปใส่สันเด
เอเอ <laughs>
กินกล้วยลูกกินกล้วยบำรุงเนี่ย
เห็นว่าค่ะ <laughs>
เออกินกิน
จ้าเอ น้องไอซ์กับน้องหูแหว่ง ขอบใจนะจ๊ะเลี้ยงลูกดีๆนะลูกนะ
เก่งมากเก่งมาก
นี่ค่ะ
เมื่อวานมันเกิดเหตุโอ้ยผมว่ามันนั่นกวางผมตายแล้วครับ เมื่อวานนี่หมาเข่าสองโตพี่น้อง ตีนมันน่ะนะเข่าตีนมันทิ้งบอดีมันบ่ได้เลยครับมันสำรวจนะครับเนี่ย อันตรายหลายครับ
เป็นอุทาหรณ์นะคะให้พี่น้องอย่าชะล่าใจว่าเจ้าของเฮ็ดคอกดีแล้วนะคะ
โอ้ ครับมันตรวจสอบเลยครับมามามาผู้อื่นครับ
มาผู้อื่นมาเขาค่ะ
กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยครับเมื่อวานนี้เขาก็บ่แซ่บครับ เห็นสภาพแล้ว นี่แล้วย่านเอาตัวน้อยนี่แล้วนี่ แบ่นเพิ่นออกลูกไหม มันมากินลูกแบ่ผม นี่แหละครับเราต้องมันตรวจสอบพื้นให้มันดี
น้องเอ
เดี๋ยวิจะอุ้มไม่เบิ่งนะครับเด้อ
ญ
ให้ลูกงามครับให้ลูกงามมาลูกผสมนะครับ
<laughs>
ให้ลูกสวยครับ
น้องเอิ
ให้ลูกสวยครับให้ลูกสวย
ญ
นะครับ
<laughs> น้องเอิญไหนขอดูเพศหน่อยลูก
นี่ น้ำน้ำหนักดีครับงาม
งามค่ะ
เห็นไหม
ไหน
ตัวเมียนี่เห็นไหม
ตัวเมียไหม
จับได้แต่ตอนน้อยๆได้ใหญ่ใหญ่บ่ให้จับเด้
โอ้ค่ะตัวเมียอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวตัวผู้มันก็จะมีหำครับนี่นี่ เดี๋ยวจะเอายามาพ่นเสดือให้เพิ่นอยู่ครับ
อ่าเพิ่งออก
นี่ครับนมสีเต้า
หนู เออ
ตัวเมีย
หนูชื่อน้องเอิญนะลูกถ้าตัวผู้มีนมไหม
แข็งแรงแข็งแรง
<laughs> สงสัยอีกแล้วถ้าตัวผู้มีนมไหม
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้ว
อันนี้น้องเอิญยาย
ไปดูดนมแม่เด้อ
ยายตั้งชื่อให้ว่าน้องเอ
ตัวใหญ่ตัวตัวตัวใหิญ่ก็ตัวนั้นเพราะว่าตัวนั้นให้อันเป็นแม่แม่สาวแม่แรกตัวนี้เป็นลูกที่สองครับนี่
ญ นี่ค่ะ
ตาก็งามครับนี่
น้องเอิญเอ้ยออกมาที่จังงัน เอ๊ะ
เอ้เพิ่นเรียกเอาลูกเพิ่นครับนี่ครับ
ตาหักค่ะ
เอาไปหาแม่ไปดูดนมไปดูดนมไป
เอาไปหาแม่ไปไปไป
เดี๋ยวพ่อจะเอายามาพ่นให้เด้อ
ไปไปเก่ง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  เขาก็ออกวางใดดีละค่ะเพราะว่า
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหรอกครับ
เพราะว่าอันเขาเอิ้นว่าหยังเพิ่นเขาก็กินอัน
นอกนอก
น้องกินน้องเพิ่นเบิดวางหนึ่งยานี่เนาะค่ะ
เห็นกับตา เห็นกับตาอยู่ตอนเพิ่นกินน่ะ
เฮาเฮามาท่านตอนเพิ่นกินน้องอยู่หน้าคอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ซอยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้อง ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า ตาน้อยขอบคุณหลายๆเด้อที่อวยพรให้ปีใหม่ได้ลูกตาโตแม่นั่นได้โตแม่ยังยังออกมาเลยนี่ น้องเอิญวันนี้วันที่เก้าได้น้องเอิญนะคะ เอ๊ะอีหลาได้อีหลาหน่อยอีกละค่ะพี่น้องขา <laughs> มามาจ้ามาเบิงมาแง่งซอยกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะบ่มีพี่น้องซอยเบิงซอยแง่งกับบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เฮ้พอได้มีมูเล่นค่ะ น้องเอว่าเกิดวันที่สี่น้องเอิญเกิดวันที่เก้าห่างกันหามือแต่ว่าน้องเอิญใหญ่กว่า นี่ค่ะน้องหูแวงนี่เป็นแม่น้องเอิญเพิ่นอ่ะเคยหายลูกแล้วนะคะเคยใจลูกแล้วค่ะ นี่อันโตที่สองของเพิ่นค่ะ เอ๊ะ เป็นตาสังเก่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 ง เก่งมากเยี่ยมมากลูกเก่ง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  เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เอ๊ะ นะคะเอากล้วยมาให้เพิ่นเมื่อกี้จ้ะ เอ้า อะไรคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยเข้าไป เดี๋ยวค่อยเข้าไป เอ้ย ตาสั่งคักพี่น้อง เออ <laughs> เกิดที่หลังไงก็เอื้อย <laughs> เดินดูนมแม่เกิดที่หลังไงก็เอื้อยค่ะ เออมีคิวจำได้อยู่ค่ะมีคิว <laughs> เกิดที่หลังไงก็เอื้อยแล้วลูกเนาะ เออ กวางนี่เขาสามารถอ่า ดูดนมแม่โตใดก็ได้เลยค่ะนี่แหละค่ะ ความน่ารักอย่างหนึ่งของกวางก็คือ กวางสามารถดูดนม แม่จาก ตัวไหนก็ได้นะแม่ค่ะที่มีน้ำนมนะคะแม่เพิ่นก็ให้ลูก ลูกโตอื่นดูดเฉยคือกันจ้ะนะคะ
ลงไป
เอ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปกวางน้อยตัวที่สองของปีหกเจ็ดนะคะ ได้อีหลาหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ น้องเอิญ น้องเอิญนะคะ เอ๊ะ เขาเลี้ยงซอยกันเลยบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเลี้ยงซอยกัน เอาช่วยกันเลี้ยงนะลูกนะ ดูดนมนะตัวไหนก็ได้นะ
อยู่ต้นตัวใดก็ได้กวางบ่คือแบ่เด้
น่ารักน่ารักค่ะเพิ่นแบบ
เจ้าจะเลี้ยงซอยกันตัว
เลี้ยงซอยกันเลยนี่เพราะได้เป็นหมู่
เจ้าจะเลี้ยงซอยกันตัว
เห็นบ่ค่ะนั่นเขาเรียกเขาเรียกทั้งสองตัวค่ะพี่น้องค่ะ
ประโยชน์ เจ้าจะเจ้าจะบ่หวงนะ เจ้าจะหักน้ำกันนะ
เอาขันเจ้าจื้อได้ ขันเจ้าจื้อได้เอา เอาขันเจ้าจื้อได้เอายาม่วงมาพ่นสะดือค่ะ
ตัวนี้ละนี่ ให้ลูกงามครับ
เอ๊ะ
พ่อพันธุ์นี่ให้ลูกงามครับ
พ่นยาม่วงอินดี้ยินดีได้นะได้ลูกอีกแล้ว ได้ลูกอีกแล้วพี่น้องคะคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะคะ
ก่อนครับ ดูดนมนะดูดนมให้ลูกดูดนมนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้สามหรือสี่มื้อตัวนี้
ตัวนั้นได้ห้าวันแล้วค่ะ
ห้าวันตัวนี้ได้
หนึ่งวัน
ได้สามชั่วโมงนี่แหละ
ได้สามชั่วโมง <laughs> ตัวใหญ่กว่า
ออกมากับแข็งกับแล่นได้เลยครับนี่บ่ตุ่มเปะ ขาจะบ่อ่อนครับ ตัวเมีย โลกโลกมันนี่เพิ่นเพิ่นจะกินเองนะครับเพิ่นจะบำรุงของเพิ่นเองครับ
อ่าโรค
พอมาเฮาเห็นเพิ่นกินแล้ว
เอ๊ะ ยายขอจับหน่อย
ดูหน่อยดูนมดูนมอยากเห็นดูนม
เอาดูดนมดูดนมแล้วลูกเลย
ดูนมโชว์หน่อยเร็ว
อัน ไม่เห็นนั่นลูกพันมุดไปอยู่คอกพุ่นเด้ค่ะ
บ่ได้ตะข่ายนี่บ่ได้บ่ได้
ตะข่ายมัน ศูนย์ศูนย์จักจักมิ้นเกาะเขาเอิ้น
หนึ่งจุดแปด
บ่ผ่านค่ะ
พอผ่าน แล้วเดี๋ยวดูนมแล้วครับ
ตะข่ายบ่ผ่าน
ดูนมแล้ว มีทางกินครับ
เอ๊ะ
ดูเดี๋ยวว่าสิมาดูดนมแม่นี่ก็ได้ครับพระเจ้าบ่หวงครับ
ดูดนมดูดนม
อันเด็กทำความสะอาด
เขาจะดูดนม เขาเอิ้นว่า จังใดฮึ
ตะข่ายหนึ่งจุดแปดบ่ผ่านนะ
แบบ สามารถอันให้โตอื่นมาดูดลูกโตอื่นมาดูดนมเจ้าของนำได้ไหมคะ
ได้ครับได้ พระเจ้าบ่หวงนมอ่ะนะ
อ่า
เหลืออีกหาแม่ก็จะทยอยออกน่าจะออกทุก ทุกทุกทุกสามสัปดาห์ละต่อไปนี้คิดว่าเพราะมันมันอาจจะห่างว่ะ
ช่วงนี้ก็จะ ช่วงนี้จะทยอยออกค่ะ
น่าน่าจะห่างอีดอก เดี๋ยวจะไปเอาหัวอาหารมาให้ครับนะ หัวอาหารมาให้เจ้าก่อน
<laughs>
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายว่าจะเขา
จ้าพี่น้อง
มันดูแลคอก
มาเข้าไปเบิ่งตัวอื่นน้ำค่ะคลิปเดียวยิ่งเง่าไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มันดูแลคอกยังไง
คลิปเดียวยิ่งเง่าไปเลยจ้าโอ้ยยังไม่ยายยังไม่ได้จับเลยอยากจับ
หมาเขา มาจากมาจับที่หลังอะไรออกมาสักกัน
<laughs> อยากจับอยากบาย
อุ้มง่ายตัวนี้อุ้มง่ายให้กัน รับจะดู
เอ๊ะดีใจดีใจ ได้หลานแล้วนะลูก ได้หลานนะนะหนูได้หลานนะนะ
เหลือเหลือคนนี้ก็จะออกครับ
นี่น้อง
ออกทุกตัวแล้วอีกห้าตัวนี่
คนนี้น้องปูเป้นะคะ
เดี๋ยวไล่ๆกันออกนี่แหละ
เด็กๆได้น้องอีกสาวน้องสาวอีกตัวแล้วนะ เด็กๆ เด็กๆ
ห่างกันหามือ
อันนี้จะเฮ็ดหยังคะ
ใช้หัวอาหารเลยเพิ่นครับ
อาหารข้นนะคะสูตรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สำหรับวัวแม่ปุ้งค่ะเอามาให้กวางเฮา
อาหารขดไหมเพิ่น ครับ
เดือนหนึ่งตกกระสอบหนึ่งค่ะให้เพิ่นพ่อก็เอิ้นว่าอย่างเป็นออเดิร์ฟค่ะพี่น้องค่ะ
ผมบ่ขาดแคลเซียมครับ ผมบ่ขาดสารอาหาร
พี่น้อง เอฟ ซี รับชมคลิปก็ขอให้มีความสุขหลายๆด้วยจ้า สุขกายสบายใจ รับชมจากทางใดแน่นอค่ะ
เป็นตะเลี่ยงนะครับแต่เห็นลูกเพิ่นน้ำลูกได้ผลผลิตนี่ครับ
ถ้าได้ผลผลิตเท่าก็ดีใจละค่ะ
ตะเลี่ยงครับ
อันนี้ทางนี้นะเงียว ตั้งเงียวแตก
คอกนี่ก็จะเป็นคอกตัดเขาครับ เล็กน้อยนี่แหละ
<laughs> คอกตัดเขา
เขาเขากับปิดมันไว้มันเขากับเขาไปจับตัดเขา อนาคต
อันนั้นจะปิดเขาเฮ็ดหยังคะ
บ่ปิดบ่ครับ
บ่ปิดดอกค่ะ
มันเป็นง่ายต่อการนั่นนี่นะครับ ปิดไปสักก่อนครับปิดเบิ่งว่าเพิ่นสิออกทางใดได้บ่
<laughs>
ว่าของมันมาตรฐานส่ำใดบ่
เอออันนั้นบริเวณคอกเฮานี่ หนึ่งงานเด้อค่ะพี่น้องค่ะใส่งบในการเฮ็ดคอกและโรงเรือนประมาณ สี่หมื่นบาทค่ะรวมค่าสร้างค่าหยังค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เฉพาะค่าตะข่ายลวดตะข่ายแรงดึงนี่ค่ะ หมื่นแปดร้อยค่ะสองสามปีที่แล้วเขาซื้อนะคะ ไอวี่อยากเข้ามาได้ลูก ไอวี่อยากเข้ามา ออกมาเร็วๆ ออกมาเร็วๆอ่ะ
ตอนแรกก็ตกใจเว้ยครับเห็นมันกินน่องเอ้า น่องแล้วลูกไปใส่วะ
เห็น
หาลูกโดนดิ
เห็น เห็นเพิ่นกินน่องอยู่นี่ค่ะ ลูกมันไปเห็นอยู่ฟังพุ่น
เพราะว่าถ้าถ้าน่องออกนี่น่องมันต้องออกหลังลูกลูกต้องออกก่อนบ่ล่ะ
เอาแล้วบัดที่นี่อันไปไปเห็นอยู่ไสคะ
น้ำหา พี่ อยู่ข้างทางสีละแหล่คุณครับ
อยู่ข้างทางลูก
นี่มันรอดได้เลยนี่
แสดงว่าลูกลูกเพิ่นสิมุดตะข่ายไปฟังนั่นค่ะ
อันตรายนะครับเนี่ย อันตรายมากเลยครับ
ลูกลูกสิมุดตะข่ายไปฟังนั่นได้เนาะค่ะ
ตะข่ายที่ตะข่ายห่าง
ตะข่ายบ่ผ่านบอกง่ายๆค่ะ ตะข่ายบ่ผ่าน
แนะนำสองเมตรเลยครับ
<laughs> บ่ผ่าน
สองเมตรจบเลยเอาบอกสองเมตรที่
สองเมตรแล้วมันเกี่ยวหยังน้ำตะข่ายบ่ผ่าน
ฮะ
มันเกี่ยวหยังกับตะข่ายบ่ผ่าน
เอาตัวนี้มันเมตรแปดสิบเมตรแปดสิบมันห่างโพดทั้งล่างนั่น เข้าใจว่าถ้าสองเมตรมันสิทีทีขึ้นไปคักก็นี่เห็นไหม
แม่นบ่
อันนี้มันเมตรแปดสิบมันห่างนี่มันรอดได้ ถ้าถ้าสองเมตรนี่มันทีนี่เห็นว่ามันจะทีทูดินนั่นสินี่ นี่
บ่
หมาจะเข้ายากไม่ว่าตัวนี้มันเข่านี่เห็นว่านี่
บ่
เออ
อ๋อคันเมตรแปดสิบทั้งล่างมันจะห่าง
ถ้าหมาน้อยเขาได้บ่มีปัญหาได้ว่าหมาใหญ่นี่เซ็ต คือหมู่บ้านนี่เห็นว่า
อันมันห่างหมายถึงว่า คันเมตรแปดสิบทั้งล่างนี่มันก็ตา
อ่า มันห่างเกิน
ตาห่างเกินค่ะพี่น้อง
อ่า นี่
ตะข่ายนี่เพราะฉะนั้นก็ใส่
สองเมตรมันจะเฮ็ดที่ขึ้นมาเลย
สองเมตรขึ้นไปเลยค่ะทั้งล่างมันจะทีกว่านี้ค่ะเข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ
มันจะออกบ่ได้ลูกมันน่ะเห็นว่ามันไปอยู่ทางฝุ่น
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่า
มาเข้ามาเบิ่งอีกบ่ครับ
อ่าเอาเอาเลยครับ
ไหน <laughs> จะให้อาหาร
สิไปถ่ายโตใหญ่ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ
โอ้
แข็งแรง นะลูกนะแข็งแรงแข็งแรงเก่งเก่งเก่ง
คลิปนี้ยาวสักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เอาลูกเอา รวมในคลิปเดียวเลยคลิป กวางเล็กกวางใหญ่ดีใจด้วยนะจ๊ะอินดี้ได้พอพอเป็นคุณพ่ออีกแล้วนะคะ เธอได้ลูกสาวนะอินดี้ กินเปลือกมันล่างค่ะพี่น้องค่ะ เย้ดีใจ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 
วันนี้ก็เช็คว่าตัวไหนต่อไปบัดนี้ ตัวนี้นมบ่ทันมา นี่คือขี้เปียก
เมื่อวานนี้ลุงอ้นแล้วก็เข้ามาจอบอีกรอบตอนค่ำค่ะว่า
ขี้เปียกกับบ่ทันมา
กวางแล้วสิออกลูก
ตัวนี้ก็นมบ่ทันมา
เราเราเบิ่งเป็นได้ค่ะว่าตัวใดสิออก
นมบ่ทันมา ตัวนี้ล่ะนี่ต่อไปนี่ ตัวแม่สาวนี่ นมมาแล้วนี่ แม่สาวก็คู่กันนี่ล่ะก็หูแวงตรงนี่ล่ะ แม่สาวนี่จะเป็นคู่แม่ตัวแรกที่ออกนะครับ นี่แหละตัวนี้แหละนี่ต่อไปนะครับ
แม่สาวตั้งซื้อให้แล้วซื้อแม่ซื้อว่าน้องมะปราง
แม่นี่แหละต่อไป
น้องมะปรางบ่
เป็นหูแวงตรง
จะออกลูก
นี่แหละครับ ชุบนี่นมมาทันมา เริ่มต้นนมมาแล้ว
อ่าขอบคุณ เอฟ ซีแล้วก็ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณ เอฟซี ครับใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ บ่ขามโฆษณานะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ